โค้งผีสิง ชื่อที่ชาวบ้านเรียกขานทางโค้งอันตรายบนเส้นทางขึ้นภูเขาแห่งหนึ่งมาเนิ่นนาน เส้นทางนี้เป็นทางผ่านเพียงสายเดียวที่จะพาผู้คนขึ้นไปยังหมู่บ้านบนภูเขา ทั้งชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างก็ต้องหวาดหวั่นยามต้องผ่านเส้นทางนี้ในยามค่ำคืน มีเรื่องเล่าขานต่อกันมาว่า หลายชีวิตต้องจบลงที่โค้งอันตรายแห่งนี้ บางก็พลาดตกเหวลึก บางก็ชนกับรั้วกั้นทางอย่างรุนแรง แต่ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดก็คือ เรื่องราวของวิญญาณที่ปรากฏตัวให้เห็น ผู้คนที่ผ่านไปมายามวิกาลต่างเล่าตรงกันว่า พวกเขาเห็นร่างหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ริมทาง บางครั้งก็เป็นเด็กน้อยที่ยืนร้องไห้สะอึกสะอื้น โดยเฉพาะในคืนเดือนมืด ป้าแหวน หญิงชราวัย 60 ปี ผู้อาศัยอยู่ในกระท่อมไม้เก่าๆบนภูเขามานานกว่า 10 ปี เป็นคนหนึ่งที่ได้พบเจอเหตุการณ์ประหลาดด้วยตาตนเอง นางมักจะเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ผู้คนฟังด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ข้าเห็นกับตาตัวเอง คืนนั้นข้ากลับจากทำบุญที่วัดข้างล่างช้าหน่อย พอเดินผ่านโค้งนั้นข้าก็เห็นเด็กน้อยยืนร้องไห้อยู่ริมทาง แรกๆก็นึกว่าเป็นเด็กจริงๆ แต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆ ร่างนั้นก็ค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตา นางเล่าต่อว่า ทุกครั้งที่มีคนมาขับรถเร็ว หรือท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ มักจะเกิดเรื่องร้ายเสมอ บางคนรอดมาได้ก็บอกว่า เห็นผู้หญิงชุดขาวยืนขวางถนน บางคนก็บอกว่ารู้สึกเหมือนมีคนมาจับพวงมาลัยรถ แต่คำเตือนของป้าแหวนกลับไม่เข้าหูจอร์จเด็กหนุ่มวัย18ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหัวโจกประจำหมู่บ้าน เขาไม่เคยเชื่อเรื่องผีสาง และมักจะท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ เรื่องพวกนั้นมันงมงายจะตาย แค่เรื่องเล่าหลอกเด็กเท่านั้นแหละ ไม่มีผีที่ไหนหรอก มีแต่คนขับรถไม่ดีแล้วมาโทษผีสางนางไม้ อย่าพูดอย่างนั้น ป้าแหวนรีบห้าม ดวงตาของนางฉายแววเป็นห่วง งั้นคืนนี้ข้าจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น ใครกล้าพอก็ตามข้ามาเที่ยงคืนวันนี้ เราจะไปพิสูจน์กันว่า โค้งผีสิงมันมีจริงหรือไม่ เพื่อนๆของจอร์จพากันส่ายหน้า บางคนรีบแยกย้ายกลับบ้าน ไม่อยากมีส่วนร่วมกับการกระทำบ้าบิ่นครั้งนี้ ป้าแหวนได้แต่นั่งมองด้วยความเป็นห่วง สายตาของนางจ้องมองเด็กหนุ่มด้วยความรู้สึกลึกซึ้งบางอย่าง ที่ไม่มีใครล่วงรู้ ขณะที่เงาตะวันเริ่มคล้อยต่ำ และความมืดกำลังจะปกคลุมทั่วทั้งภูเขา นางรู้ดีว่า คืนนี้จะต้องเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นอย่างแน่นอน เสียงรถจักรยานยนต์ของจอร์จค่อยๆแผ่วหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน และความหวาดหวั่นที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของทุกคน โดยเฉพาะป้าแหวนที่รีบลุกขึ้นเดินกลับกระท่อมของตน เพื่อเตรียมของเซ่นไหว้ และขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนเด็กหนุ่มผู้คึกคะนอง โดยไม่มีใครรู้เลยว่า ความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างป้าแหวนและจอร์จนั้นเป็นอย่างไร และทำไมนางถึงได้ห่วงใยเขามากขนาดนี้ เสียงเครื่องจักรยานยนต์ดังก้องในความมืด จอห์นนัดรวมพรรคพวกที่ทางขึ้นภูเขาตั้งแต่หัวค่ำ เขาชักชวนเพื่อนในกลุ่มที่ชอบแว้นซิ่งด้วยกันมาร่วมพิสูจน์ความจริง แม้หลายคนจะลังเล แต่ด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นนักซิ่ง ในที่สุดก็มีเพื่อนมาร่วม5 คน พวกเราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเรื่องผีสางพวกนี้มันไร้สาระ ตีหนึ่งตรง เราจะขี่รถวนรอบโค้งนี้ให้ครบ108 รอบ ชาวบ้านที่เดินผ่านมาเห็นต่างก็ส่ายหน้า บางคนเตือนด้วยความหวังดี แต่ไม่มีใครกล้าขัดใจจอร์จมากนัก เพราะรู้กันดีว่าเขาเป็นคนดื้อรั้น ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ป้าแหวนแอบมองอยู่ห่างๆ หัวใจของนางหนักอึ้งด้วยความเป็นห่วง นางรีบกลับไปที่กระท่อม หยิบธูป เทียน ขนมหวาน และผลไม้ที่เตรียมไว้ เดินลงมาที่โค้งอันตราย วางเครื่องเซ่นไหว้ไว้ที่โคนต้นไม้ใหญ่ริมทาง ขออภัยท่านเจ้าที่เจ้าทาง หลานข้าไม่รู้ความ ขออย่าได้ลงโทษเขาหนักนัก ถ้าจะลงทัณฑ์ ขอให้มาลงที่ข้าแทนเถิด เวลาผ่านไปจนใกล้เที่ยงคืน บรรยากาศรอบโค้งผีสิงเริ่มหนาวเย็นผิดปกติ ลมพัดแรงจนใบไม้ไหวกรอบแกรบ จอร์จและเพื่อนๆเริ่มติดเครื่องรถ เสียงท่อไอเสียดังก้องสนั่นภูเขา เฮ้ย พวกเรามาครบแล้วใช่ไหม ครบแล้ว งั้นเริ่มเลย คืนนี้เราจะพิสูจน์ให้ชาวบ้านเห็นว่าไม่มีผีที่ไหนในโลกนี้ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น ควันขาวพวยพุ่งจากท่อไอเสีย กลุ่มวัยรุ่นเริ่มขับรถวนเป็นวงกลมที่โค้งอันตราย บางก็แว้นล้อหน้า บางก็ซิ่งด้วยความเร็วสูง เสียงดังสนั่น จนชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวนั้นต้องตื่นขึ้นมาดู โว้ย ไอ้พวกบ้า รีบหยุดก่อนจะสาย แต่จอร์จและพรรคพวกไม่สนใจ พวกเขายิ่งเร่งเครื่องให้ดังขึ้น ขับรถเร็วขึ้น หัวเราะเสียงดังท้าทาย ป้าแหวนยืนสั่นเทาอยู่ที่ระเบียงกระท่อม มองภาพเบื้องล่างด้วยความหวาดหวั่น นางรีบจุดธูปบูชาพระ สวดมนต์ภาวนา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจอร์จ เฮ้ย มึงเห็นไหม มีผู้หญิงชุดขาวยืนอยู่ตรงนั้น เสียงเพื่อนคนหนึ่งของจอร์จตะโกนขึ้น ไม่ต้องสนใจ มันแค่ภาพหลอน จอร์จตะโกนกลับ แต่แล้วจู่ๆรถของเพื่อนคนหนึ่งก็เสียหลักพุ่งเข้าข้างทาง เสียงกรีดร้องดังขึ้น ตามด้วยเสียงรถล้มระเนระนาด จอร์จหันไปมองด้านหลังด้วยความตกใจ แต่เมื่อกลับมามองข้างหน้า เขาก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง ตรงหน้าเขามีร่างหญิงสาวชุดขาวยืนขวางถนนอยู่ ใบหน้าซีดเผือดเหมือนไร้เลือดฝาด จ้องมองมาที่เขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า จอร์จยังคงนำขบวนซิ่งต่อไป แต่แล้วจู่ๆอุณหภูมิรอบตัวก็ลดฮวบลงจนแทบเป็นน้ำแข็ง หมอกหนาทึบพุ่งขึ้นมาจากพื้นดินอย่างผิดธรรมชาติ บดบังทัศนวิสัยจนแทบมองไม่เห็นทาง รถคันแล้วคันเล่าเริ่มเสียหลัก บางก็พุ่งชนรั้วกั้นทาง บางก็ล้มคว่ำกลิ้งไปกับพื้น จอร์จพยายามควบคุมรถของตน เขารู้สึกถึงไอเย็นที่แผ่ซ่านมาจากด้านหลัง ก่อนที่รถของเขาจะพุ่งชนเสาไฟข้างทางอย่างจัง ร่างของเขากระเด็นกระดอนไปกับพื้น เสียงกระดูกหักดังกรอบ เสียงกรีดร้องและเสียงรถล้มดังระงมไปทั่วบริเวณ ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงต่างรีบวิ่งลงมาดู พบร่างของวัยรุ่นนอนเจ็บปวดกระจาย บางคนรีบโทรเรียกรถพยาบาลและตำรวจ ป้าแหวนที่คอยลุ้นอยู่บนกระท่อมรีบวิ่งลงมาดูเช่นกัน หัวใจของนางแทบสลาย เมื่อเห็นร่างของจอร์จนอนจมกองเลือด ขาซ้ายหักผิดรูป นางรีบเข้าไปประคองหลานชายไว้ น้ำตาไหลพราก ไม่นานนัก เสียงไซเรนก็ดังแว่วมาแต่ไกล แสงไฟวับวาวของรถฉุกเฉินสาดส่องไปทั่วบริเวณ เจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจรีบเข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ขณะที่จอร์จกำลังจะถูกนำตัวขึ้นรถพยาบาล เขาก็แจ้งกับตำรวจว่ามีเพื่อนมาด้วยกันทั้งหมดกี่คน ตำรวจนับผู้บาดเจ็บแล้ว พบว่าขาดไปหนึ่งคน พวกเขาสันนิษฐานว่าอาจมีคนตกเหวไป จึงรีบประสานงาน เรียกกำลังเสริมมาช่วยค้นหา ท่ามกลางความมืดและสายฝนที่เริ่มโปรยปราย รถพยาบาลทยอยนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล ทิ้งไว้เพียงเจ้าหน้าที่ที่กำลังค้นหาร่างของเพื่อนจอที่หายไป และป้าแหวนที่ยืนสั่นเทาน้ำตานองหน้า รู้สึกผิดที่ไม่สามารถปกป้องหลานชายได้ทัน โรงพยาบาลประจำอำเภอคึกคักผิดปกติในยามดึก เสียงรถพยาบาลและรถฉุกเฉินดังมาเป็นระยะ แพทย์และพยาบาลวิ่งวุ่นรักษาผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุที่โค้งผีสิง จอร์จถูกนำตัวเข้าห้องผ่าตัดทันที เพื่อจัดกระดูกขาที่หักรุนแรง ป้าแหวนนั่งรออยู่หน้าห้องผ่าตัดตลอดทั้งคืน ดวงตาแดงก่ำด้วยน้ำตา มือเหี่ยวย่นกุมลูกประคำแน่น ริมฝีปากขมุบขมิบสวดมนต์ไม่หยุด คุณป้าคะ เป็นญาติกับคนไข้หรือเปล่า ป้าแหวนชะงัก น้ำตาไหลรินอีกครั้ง ข้าเป็นแค่คนในหมู่บ้านที่มาเฝ้าไอ้หนู แต่สายตาที่มองไปยังห้องผ่าตัดนั้นเต็มไปด้วยความห่วงใยลึกซึ้ง มากกว่าคนที่เป็นเพียงแค่เพื่อนบ้านธรรมดา เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ในที่สุดหมอก็เดินออกมาจากห้องผ่าตัด การผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดีครับ แต่คนไข้ต้องพักฟื้นอย่างน้อย4 เดือน กระดูกหักรุนแรงมาก ขณะที่ป้าแหวนกำลังจะถามรายละเอียดเพิ่มเติม เสียงฝีเท้าเร่งรีบก็ดังมาจากปลายทางเดิน ชายหญิงวัยกลางคนคู่หนึ่งเดินตรงมาที่ห้องผ่าตัด ลูกฉัน ลูกฉันเป็นยังไงบ้าง หญิงวัยกลางคนร้องถามหมอด้วยน้ำเสียงร้อนรน ป้าแหวนชะงัก ใบหน้าซีดเผือด รีบก้มหน้าหลบไปอีกมุมหนึ่ง แต่หญิงวัยกลางคนก็เหลือบมาเห็นเข้าพอดี พี่แหวน ทำไมพี่ถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ บรรยากาศตึงเครียดขึ้นทันที พยาบาลที่ยืนอยู่แถวนั้นต่างพากันหันมามองด้วยความสงสัย นาง พี่แค่เป็นห่วง ห่วง พี่ไม่มีสิทธิ์ จำไม่ได้หรอว่าครั้งสุดท้ายที่พี่อ้างว่าห่วงลูกฉันมันจบลงยังไง ป้าแหวนยืนนิ่ง น้ำตาไหลรินไม่หยุด พี่ขอโทษ วันนั้นพี่ดูแลจอนไม่ดีพอ พอ ฉันไม่อยากเห็นหน้าพี่อีก อย่ามายุ่งกับครอบครัวเราอีก ป้าแหวนเดินเซถอยหลังก่อนจะหันหลังวิ่งออกไปจากโรงพยาบาลด้วยความเจ็บปวด ทิ้งไว้เพียงเสียงสะอื้นที่ดังไล่หลังมา ในห้องพักฟื้น จอร์จที่เพิ่งฟื้นจากยาสลบได้ยินเสียงทะเลาะกันแว่วๆ เขาพยายามนึกถึงใบหน้าของป้าแหวนที่คุ้นเคย แต่ความทรงจำกลับพร่าเลือน มีบางอย่างที่ถูกซ่อนเร้นไว้ เรื่องราวบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน 4 เดือนผ่านไป จอร์จออกจากโรงพยาบาลในสภาพที่ขาซ้ายยังต้องใช้ไม้ค้ำยัน แต่จิตใจของเขากลับไม่ได้สำนึกผิดแต่อย่างใด แม้จะสูญเสียเพื่อนไปหนึ่งชีวิต เขายังคงยืนกรานว่าทุกอย่างเป็นเพียงอุบัติเหตุ ไม่เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ คืนนี้ข้าจะต้องพิสูจน์อีกครั้ง จอร์จพูดกับตัวเองขณะขับรถมอเตอร์ไซค์มาที่โค้งผีสิง ท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนคืนนั้น ป้าแหวนที่เพิ่งกลับจากทำบุญที่วัดเห็นจอร์จเข้าพอดี หัวใจของนางหล่นวูบ อย่าทำแบบนี้อีกเลย กลับไปเถอะ ป้าหน้าคุ้นจัง เราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่า ป้าแหวนได้แต่ส่ายหน้าน้ำตาคลอ รีบเดินจากไป นางรู้ดีว่าจอร์จต้องกลับมาอีกแน่ในคืนนี้ จึงรีบกลับไปเตรียมเครื่องเซ่นไหว้ ยามดึกเสียงเครื่องยนต์ดังก้องมาจากโค้งผีสิง จอร์จขับรถซิ่งด้วยความเร็วสูง ท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง ออกมาสิ ถ้ามีจริง เขาตะโกนท้าทาย ป้าแหวนที่นั่งสวดมนต์อยู่ในกระท่อมรู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอก นางล้มลงกับพื้น หายใจหอบ แต่ยังคงภาวนาไม่หยุด ขอให้โทษทัณฑ์ทั้งหมดมาที่ข้า อย่าทำร้ายหลานชายข้าเลย จู่ๆจอร์จก็รู้สึกวูบโหวง ภาพความทรงจำในวัยเด็กผุดขึ้นมา ภาพของป้าที่คอยอุ้มชู เลี้ยงดู หยอดข้าวป้อนน้ำ ภาพวันที่เขาถูกรถชน และป้าคนนั้นก็กอดเขาร้องไห้ และภาพวันที่แม่ไล่ป้าคนนั้นออกจากบ้าน ป้าแหวน จอร์จร้องเสียงหลง รีบจอดรถแล้ววิ่งกระเผลกขึ้นไปที่กระท่อม เมื่อถีบประตูเข้าไป เขาพบร่างของป้าแหวนนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น จอร์จรีบเข้าไปประคอง น้ำตาไหลพราก ป้าครับ ผมจำได้แล้ว ผมขอโทษ ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงต่างพากันวิ่งมาดู ช่วยกันพยุงป้าแหวนขึ้นเตียง ป้าแหวนรับกรรมแทนเอ็งไว้หมดแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะบุญบารมีของป้า เอ็งคงไม่รอดหรอก ผู้ใหญ่บ้านพูดเสียงเครือ จอร์จกอดร่างป้าแหวนไว้แน่น สำนึกผิดที่เคยทำตัวเกเร ไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่ เขาตัดสินใจออกบวชทดแทนบุญคุณป้าแหวนทันทีที่ออกพรรษา ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าท้าทายโค้งผีสิงอีก จอร์จกลายเป็นพระที่ชาวบ้านเคารพนับถือ คอยเทศนา สั่งสอนคนรุ่นหลังไม่ให้ประมาท ส่วนป้าแหวนถึงแม้จะป่วยติดเตียง แต่ก็มีรอยยิ้มทุกครั้งที่เห็นหลานมาเยี่ยมในชุดจีวรสีเหลือง เรื่องราวของโค้งผีสิงยังคงเป็นตำนานที่เล่าขานต่อกันมา เตือนสติให้ผู้คนรู้จักยำเกรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสอนให้รู้ว่า ความรักของครอบครัวนั้นไม่มีวันจางหาย จบบริบูรณ์